ด่วนพายุซัดถล่มวันแรก ดับ 6 บาดเจ็บ 18 ประกาศเตือนวันนี้ระวังฝนตกหนัก 26 จังหวัดพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยง วันอังคารที่ 23 พฤษภาคม ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือน บริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนอง ฝนตกหนัก 26 จังหวัด รวมถึงในด้านของพื้นที่ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ซึ่งนะครับจากที่แอดมินได้มีการประกาศแจ้งเตือนว่า เมื่อวานนี้ 22 พฤษภาคม 2566 เป็นวันแรกที่เริ่มต้นการเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการ ฤดูฝนอย่างเป็นทางการวันแรกนะครับ ก็เกิดเหตุซะแล้ว ในด้านของฝนที่เข้ามา นอกจากที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองแล้ว ก็ยังมีลมกระโชกแรง โดยภาพข่าวเมื่อวานนี้นะครับ ล่าสุด 22 พฤษภาคม 2566 เวลา 21 นาฬิกา ได้รับรายงานข่าวว่ามีหลังคาโรงยิม ของโรงเรียนวัดเนินปอ อำเภอสามงาม จังหวัดพิจิตร ได้ถล่มลงมาทับเด็กนักเรียนที่กำลังฝึกซ้อมกีฬาอยู่นะครับ ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตทันที 6 ราย และบาดเจ็บในที่เกิดเหตุ 18 ราย ซึ่งบาดเจ็บสาหัส 3 ราย ภาพก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้ แอดมินขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าว จากคุณเจ้า ป๊อป อานาวิน นอกจากนั้นแล้วนะครับในวันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังในเรื่องของฝนตกฟ้าคะนอง ที่จะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ โดยล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ 6 นาฬิกาของวันนี้ 23 พฤษภาคม 2566 กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศ แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันอังคารที่ 23 พฤษภาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันนี้ จนถึง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลือง เน้นบริเวณจังหวัดระยอง จันทบุรี ตราด เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น ชัยภูมิ มหาสารคาม กาฬสินธุ์ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ นครนายก ปราจีนบุรี ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังฝนตกหนักในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้นะครับ ส่วนพื้นที่ฝนในวันนี้ 23-24 พฤษภาคม 2566 ฝนมากที่สุดอยู่ที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน ฝน 70% ของพื้นที่ รองลงมาภาคตะวันออก ฝน 60% ของพื้นที่ ส่วนภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล และภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ฝน 40% ของพื้นที่ สาเหตุและปัจจัยของฝนในวันนี้ ในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย เริ่มมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมเวียดนามทางตอนบน ทำให้ประเทศไทยตอนบน มีฝนเพิ่มขึ้น ฝนตกหนักบางแห่ง แต่ยังคงมีอากาศร้อนในตอนกลางวันในช่วงแรกนะครับ ในช่วงนี้ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกฟ้าคะนอง ดูแลสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลง ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนคลื่นลมทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ส่วนชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน ขอให้เดินเรือด้วยความระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง พยากรณ์อากาศภาคเหนือจะมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น 40% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก แพร่ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศา โดยจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน และร้อนจัดบางพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด 38-40 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น 40% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี หนองบัวลำภู สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิสูงสุด 36-38 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี และสุพรรณบุรี โดยจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิสูงสุด 35-37 องศา อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคตะวันออก จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ ฝนจะเพิ่มมากขึ้นและจะมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-29 องศา และสูงสุด 32-37 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น 40% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นการตกในช่วงบ่ายถึงค่ำ โดยจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 27-29 องศา และสูงสุด 34-38 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น 40% ของพื้นที่ ส่วนมากในบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และยะลา อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 33-37 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนตกฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 31-33 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ทุกท่านติดตามประกาศพยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ซึ่งทางช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ จะนำข้อมูลข่าวสารมาประกาศแจ้งเตือนให้ทราบ เป็นระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ